สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาที่จังหวัดสุโขทยัยการเปิดและฟังความคิดเห็นในเวทีงานสร้างสุขที่ปลายทางซึ่งเป็นมติหนึ่งในสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่16 I've looking now. Well, somebody just like you วันนี้ก็เป็นเรื่องของเราเรียก uh, living view นะคือตัวพี่ในกรรมชีวิตนะครับสิ่งน,นี้จริงก็ตามพรัะยัติสขภาพแะเอกชา mm hmm. พุทธศักราช2 5 5 0เนี่ยได้เขียนไว้ในมาตรา12นะย่างที่บุคคลมีสิทธิ์ที่จะแสดงเจตนาเป็นหนังสือที่จะไม่รับบริการทางสาสุขบางทีไปอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย mm hmm. เป็น สาสายระโยงระยางแล้วก็ญาติพี่น้องก็แทบไม่ได้เข้ามาใกล้ชิดคนก็ปึิวัยอันสมควรแล้วก็รู้ว่าโลคที่เป็นอยู่ก็ากอาจไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วเนี่ยเขาก็อยากเสียชีวิตอย่างสงบทำออกลางญาติพี่น้องที่บ้านหอะไรแบบนี้นะครับ นี้ที่เราคุยกันก็เป็นการาทั้งในส่วนที่ฝั่งของโรงพยาบาลซึ่งมีทีมแพทย์พยาบาลที่จะดูแลตรงนีใน้ในผู้ป่วยในระยะท้ายและก็ส่วนนี้ก็ทางกลุ่มที่ต้อทงทำความเข้าใจกับทาง ประชาชน,นครับไม่ว่าเนี่ยอสอมอรหรือในอประชาชนผู้ป่วยในต่างๆนะครับนตรงนี้ต้องมีความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ได้วางแผนวันนี้ก็เราเราคาดหวังว่าทุกคนก็จะได้มีความเห็น ที่ตรงกันนะครับแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกันในในเรื่องตัวริฟิวฟิลที่จะดาเนินการนะครับในคนต่อไปก็สามารถให้ประชาชนในวงกว้างเนี่ยเขาเข้าใจแล้วสามารถที่จะมีอะไรอะ่ะในช่องทางที่จะรับบริการต่างๆท,ที่จะใช้บริการทำแนวทางดีได้นะครับซึ่งจะมีคู่มือมี รายละเอียดที่เป็นแบบฟอร์มนะครับในในการใช้นะครับและทางโรงพยาบาลก็ส่วนหนึ่งในช่วงนี้ก็มีนโยบายนะครับของกระทวงสารณสุขเองด้วยที่ดูเรื่องชีวพิบาลก็คือเป็นเรื่องอาดรแูแนระยะท้ายของชีวิตเหมือนกันนะครับวันตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ การจัดเวทีในลนักษณะแบบนี้เนะะี่ยค่ะก็เป็นเป็นเวทีที่เราเชิญภาคส่วนต่างๆเข้ามาร่วมเพื่อที่จะให้ได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสิทธิเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวตายระยะสุดท้ายนะคะซึ่งได้บรรจุอยู่ในพบรบอยู่แล้วนะคะมีเป็นสิทธิพื้นฐานของ คนทั่วไปโดยที่สามารถที่จะเลือกที่จะตายในรูปแบบไหนได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะซึ่งก็คิดว่าคงต้องใช้รูปแบบของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะให้กว้างขวางมากข,ขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของทางบุคลากรทางการแพทย์เองะคะ่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะเนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วเวลาเข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิตนะคะก็มักจะมาที่โรงพยาบาลน,นะคะในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เองก็ต้องรู้แล้วก็ตระหนับในเรื่องของ สิทธิของผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะก็จะต้องสื่อสารได้กับญาติให้ได้รับรู้นะคะซึ่งการสื่อสารเนี่ยการวางแผนการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเราควรที่จะวางแผนดูแลตั้งแต่ในช่วงของการเข้าสู่ของระยะสุดท้ายหรือว่าการดูแลแบบปรกคับประคองมีการเตรียมตัวล่วงหน้ามา ค่ะยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็ควรจะเริ่มตั้งแต่ที่เขาได้รับการวินิจฉัยปเป็นมะเร็งนะคะหากเรามาเตรียมตัวในช่วงที่อยู่ในช่วงของสุดท้ายของชีวิตช่วงของเวลาการเตรียมเนี่ยอาจจะไม่ทันนะคะฉะนั้นการวางแผนก็ควรจะวางแผนตั้งแต่ที่เข้าสู่กระบวนการการวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคอง